คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ศาสนาอิสลาม เศษกระดาษ เศษอาหาร ส่งเสริม สถานที่ สถานีตำรวจ สถานีอนามัย สนุกสนาน ส้มเขียวหวาน สม่ำเสมอ สมุดวาดเขียน สวดมนต์ สวนสัตว์ สวนหย่อม สัตว์ป่า สามเณร สารวัตร สีคราม สีน้ำตาล สีเหลือง สี่เหลี่ยม สุขภาพ สุนัขจิ้งจอก สุภาพ สูตรคูณ เสือโคร่ง เสื้อกล้าม เสื้อกันหนาว แสงสว่าง แสงอาทิตย์ ใส่บาตร ไส้กรอก หงอนไก่ หนังจีน หนังไทย หนังสติ๊ก หนังสือพิมพ์ หนังสือเรียน หน้าหนาว หมอนข้าง หมากเก็บ หมากฮอต หลวงปู่ หลวงพ่อ หลังคา หลับตา หวานเย็น ห้องพยาบาล หารสั้น หุ่นยนต์ หูหนวก เหตุการณ์ แห่นาค แหลกลาน อย่างไร ออกพรรษา อ่อนหวาน อาจารย์ใหญ่ อาทิตย์ อุบัติเหตุ